ใครเป็นเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ฟังทางนี้ครับวันนี้มีข่าวดีมาบอกครับเพราะว่าตอนนี้ทางสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือว่าปปง.เขาเปิดให้พี่น้องประชาชนที่เสียหายจากมิจฉาชีพเป็นเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ถูกหลอกให้โอนเงินเนี่ยสามารถที่จะลงทะเบียนคุ้มครองสิทธิ์เพื่อรับเงินคืนได้แล้วนะครับผ่าน3ช่องทางด้วยกันครับสำหรับช่องทางแรกก็คือการยื่นด้วยตนเองที่สำนักงานปปง.ครับ2ก็คือการยื่นผ่านไปรษณีย์ครับลงทะเบียนส่งถึงสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินเลขที่ 422 ถนนพญาไทแขวงวังใหม่เขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร 10330 ครับแล้วก็เขียนวงเล็บไว้ที่มุมซองด้านบนด้วยนะครับว่าส่งแบบคำร้องขอคุ้มครองสิทธิรายคดีครับและวิธีที่ 3 ก็คือการยื่นทางอิเล็กทรอนิกส์ครับผ่านทางคุ้มครองสิทธิ์นะครับ khumkrongsit.amlo.go.th ได้นะครับหรือว่าใครที่อยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็โทรไปที่ 1710 ได้เลยนะครับสำหรับคนที่จะยื่นก็จะต้องมีการแนบหลักฐานอย่างใดอย่างหนึ่งครับไม่ว่าจะเป็นสำเนาคำพิพากษาให้มีสิทธิ์ได้รับการชดใช้ค่าเสียหายสำเนาหลักฐานการร้องทุกข์เพื่อดำเนินคดีอาญาและก็สำเนาหลักฐานการฟ้องร้องเพื่อเรียกร้องค่าเสียหายรวมทั้งหลักฐานอื่นๆตามที่พนักงานเจ้าหน้าที่เขาได้มีการกำหนดเอาไว้ด้วยครับ